สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเก็บแตงกวานะคะ แตงกวาปลอดสารปลูกเอาไว้ในเข่งข้างบ้านค่ะ อย่างคุ้มเลยมันช่วย
เกโอที
นี่
ลูกก็เลยนะ
นี่ค่ะ ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะคะ ปลูกในเข่งก็ได้กินค่ะ อันนี้เป็นแบบนี้เลยเหรอ
ไอ้ยันเราใส่ที่เรามัดกันเลยถึงมันกินนี่ หมอตอนที่ห้อนมันตอนที่ห้อนใส่มัดเลย
แตงกวาปลอดสารรดด้วยน้ำหมักนะคะ ติดลูกถึงยอดเลยค่ะ
เห็นบ้าง
นี่ค่ะ
อย่างช่วยเลยนะ
รดด้วยน้ำหมักแล้วก็ปลูกด้วยดินหมักจากเศษใบไม้ค่ะ ลูกเนี้ยลูกนี้เยอะๆก่อนนะ
เก็บเลย
ฮะ
เก็บเลยกันนะ
เราอ่ะ
ก็การเก็บลูกนะ
ลูกสวยมากเลยค่ะ ปลูกองไว้บนฟุตบาทบ้านนะคะ แล้วก็ปลูกในเข่งแล้วก็ในล้อรถค่ะ พื้นใช้พื้นที่ไม่เยอะนะคะ พื้นที่เล็กน้อยก็สามารถปลูกไว้ทานเองได้
เอ้ย
<laughs>
ไอ้ยันกินเดือดตอนนึงไม่มันต้องใจเดือดตอนนึง
ลูก โดนแมลงวันทองชัย ไม่เป็นไร
ไม่มันต้องใจได้แล้ว
โอ้ลูกนั้นยังสวยเลย
นี่
ลูกนั้นสวยมาก สั้นๆอวบๆเหมือนคนปลูกค่ะ นี่ค่ะหนึ่งต้นได้แตงกวาปลอดสารไปเก็บไปตัดคะน้ากันต่อค่ะ
ตอนนี้ก่อนนะ
ตัดคะน้าด้วยค่ะคะน้าสดๆปลอดสารนะคะกรอบมากเลยค่ะ
ตัวอย่างตัวนี้ยังหัวปุ้ย
เมนูผักปลอดสารนะคะวันนี้
เลยต้นหัวเตี้ย
อวบมากเลยค่ะ ว้าว กรอบ
เดี๋ยวพวกนี้ช่วยนะ
ขึ้นช่ายด้วยค่ะเดี๋ยวก็จะเอาไปทำน้ำปั่นกับ ลูกเสาวรสนะคะ
ผักบุ้งนี่เอาไว้ไหม
ขึ้นช่ายค่ะ
ไอ้ กะหล่ำปลีเราเน่งกันได้ไหม
เป็นไม่เอาแน่ไหน อันนี้มันห่อแล้ว
เอาเน่งกะหล่ำปลีไปใส่กับไปพัดปนกับคะน้าได้ไหม
ได้ อันนี้เลือกกินแก่ๆไปพัดไปปั้นทำน้ำปั้น กับสวรสดูสวรสมีซองไหม
นี่ ถ้าบอกผลเอาของไม่ปลูกกะหล่ำปลี
ตัดผักบุ้ง
ใช่เกตอนนั้นนะ
เอาตัด ผักบุ้งค่ะผักบุ้ง หิวเมื่อไหร่ก็เดินเข้าสวนนะคะ ตัดมาเลย
ตัดเกี่ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยวมันเตะผักบุ้งในล้อรถค่ะ ตัดไปทำกับข้าวได้นะคะเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ให้กินอีกค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตกสวยนะคะผักบุ้งปลูกครั้งเดียวคุ้มมากๆ ผู้ช่วยหน่อยเก่งเซ็กซี่อ่ะ <laughs> ผู้ช่วยตัดหน่อยเก่งเซ็กซี่อ่ะ
ตัดหมดผันนี้ดีเมื่อนั้นมันได้ยันขึ้นพร้อมตีเดียวตีลังนะ
เดี๋ยวก็ขึ้นพร้อมสวย
รอบลังช่วยไหนเลยนี่
สวยเดี๋ยวก็มารดน้ำเดี๋ยวก็มารดน้ำใส่น้ำหมักใส่ปุ๋ยหมักให้เขาก็แตกอีกค่ะ เดี๋ยวก็ไปเก็บดอกแคด้วยนะคะดอกแคเตี้ยค่ะเก็บได้ทุกวันเลยค่ะ
เนี่ยตัดเนี่ยตัดได้แล้วก็เลยว่าอยู่วันนี้พอ
เดี๋ยวก็รดน้ำใส่ปุ๋ยหมักน้ำหมักเขาก็แตกขึ้นพร้อมกันสวยค่ะได้เก็บกินอีกหลายรอบเลย ไปเก็บดอกแคกันค่ะ ดอกแคเตี้ยนะคะดอกแคเตี้ยสีขาวค่ะ เก็บได้ทุกวัน อุ้ย <laughs> ตุ๊ก
นึกว่านอนนี่
นึกว่านอน ตกใจ
ไม่ได้มันมีปกตินอนกับต้นไม้มันเป็นกอบโคกัน
คนโปกรั่ว นี่แคเตี้ยสีแดงค่ะ อันนี้แคนี่ขึ้นคุมเลย ให้ก็เหลนก่อน แคเตี้ยสีขาวกับแคเตี้ยสีแดงนะคะที่ได้เอายอดสีขาวมาเสียบบนต้นสีแดงค่ะ อันนี้สีขาว กิ่งนี้สีแดงค่ะ โอ้ยเฟิร์นอย่าต้องก่อนเก็บก่อน นี่ค่ะรอยที่เสียบยอดนะคะรอยแผลที่ว่าเอากิ่ง แคสีขาวมาเสียบยอดค่ะ ตรงนี้ ข้างบนเป็นสีขาวข้างล่างเป็นสีแดงค่ะต้นเดียวสองสี เป็น ต้นนี้เป็นแหนงของกะหล่ำปลีนะคะเก็บไปผัดรวมกับคะน้าได้เลยค่ะ
ตอนนี้มันไอ้ยันนอนกินยอตีเลยตั้งแต่เป็นแน่ง
หนอนกินยอด
นี่แต่ถ้าว่ายอดนอนไม่กินยอดนี่
หนึ่งต้นสองต้นสามต้นรอกินหัวนะคะกะหล่ำปลีค่ะ
ในงามเดียว
สวรสค่ะสวรส สวรสไปหนึ่งลูกนะคะเดี๋ยวเอาไปทำน้ำปั่นกับ ขึ้นช่ายค่ะ ผักที่ได้ในวันนี้นะคะก็จะมีผักบุ้งค่ะมีผักบุ้งแล้วก็มีสวรส มีดอกแคเตี้ยค่ะแล้วก็มีแตงกวานะคะ แตงกวาสดๆปลอดสารแล้วก็จะมี อันนี้ ขึ้นช่ายค่ะ แล้วก็จะมีคะน้าแล้วก็จะมี อันนี้เป็นแขนงของกะหล่ำปลีค่ะเมนูปลอดสารนะคะ
นี่เอาเทีย
ผักปลอดสารค่ะ
นี่เอาไปเช็ดได้ไหมนี่ เอาไปเช็คได้ไหม
แล้วก็จะมีเคลม่วงกับเคลสีเขียวด้วยนะคะ จะเอาไปทำเป็นน้ำปั่นค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆเข้าสวนมาเก็บผักนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปีต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ